ห้า ข้อดีของการทำเลสิกและ ReLEx SMILE มีอะไรบ้างมาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ไม่มีความว่าเจ็บเลยนะ เบาทีเดียวเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ เราจะไม่เคยเห็นใครอ่ะปิดผ้าพันแผลเลยนะ หลังทำอ่ะแค่ปิดที่ครอบตาเท่านั้น ครอบตาใสๆด้วยยังคงเห็นยังคงใช้ตาได้ และหลังทำยังคงเปิดที่ครอบตานั้นมาหยอดตาและน้ำตาเทียมได้ด้วยอีกสิคะ ข้อที่สองค่ะ การมองเห็นและทัศนวิสัยของการมองนั้นเกิดขึ้นได้เร็วมาก บางคนเล่าให้ฟังว่าพอกลับไปบ้านนอน สาม ชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็เห็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการมองเห็นได้ไวเกิดขึ้นเร็วทำให้พึ่งพาแว่นได้ช้าค่ะ ข้อที่สามนะคะการทำนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเพียงครั้งเดียว เราอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือทัชอัพเพิ่มได้กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงของค่าสายตา เช่น สมมติว่ามีเคสหนึ่งสายตาสั้นประมาณ ห้าร้อย แล้วทำไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปมีสายตาสั้นขึ้น เมื่อมาตรวจแล้วมีกระจกตาที่หนาเพียงพอ เราก็สามารถเติมเพิ่มได้เพื่อให้ชัดณเวลาที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้ากระจกตาหนาพอนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ การทำสไมล์และเลสิกทำให้มองชัดขึ้นนะคะ ก็บางคนก็เทียบเท่ากับแว่น หรือบางคนดีกว่า บางคนเทียบเท่ากับ คอนแทคเลนส์ หรือบางคนดีกว่า อันนี้แค่ลดการพึ่งแว่นเนี่ยก็ชิลแล้วค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ แน่นอนค่ะ พอเราทำเลสิกและสไมล์แล้วความต้องการของเราคือทำให้เราพึ่งแว่นน้อยหรือปลอดแว่น และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นได้จริงนะคะ แต่หมอก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถึงแม้ว่าเรารู้ว่ามันมีข้อดีอย่างนี้ แต่เราจะไม่ได้ปราศจากแว่นไปเลยสักทีเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเติบโตหรือเมื่อเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่น สมมติเรามีสายตาสั้นตอนเราอายุ สามสิบ พอ สี่สิบ เรามีสายตายาว ตอนนี้ล่ะค่ะ เราจะต้องใช้แว่น เพราะฉะนั้นเราสามารถพึ่งแว่นน้อยได้ แต่ธรรมชาติจะเกิดอะไรขึ้นนั้น เราอาจจะต้องมีแว่นตามธรรมชาติของชีวิตเรา ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะคะ ห้าข้อที่น่าสนใจมากว่ามันเป็นข้อดีของการทำเลสิกและสไมล์นะคะ เริ่มตั้งแต่ว่ามันเบา มันสบายจนกระทั่งว่าไม่ต้องมีอะไรที่เห็นว่าเป็นแผลเลยนะ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นก็สามารถเห็นได้อย่างชัดทีเดียวเลย วิสัยทัศน์ก็ดีขึ้นกว่าแว่นที่เดิมนั้นถ้าใช้แล้วเนี่ยมองนอกกรอบก็ลำบากนะคะ การลดการพึ่งพาแว่นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ถ้ามีกระจกตาที่หนาเพียงพอ มันสามารถที่จะทัชอัพปรับได้ในเวลาต่อมานะคะ และนี่ก็คือนวัตกรรมที่มันเปลี่ยนเทคโนโลยีที่ปรับไปนะคะ จากนักวิทยาศาสตร์เพื่อทำให้ชีวิตของพวกเรานั้นดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งแว่นมากเกินไป ไม่ต้องพึ่งคอนแทคเลนส์มากเกินไปสำหรับคุณๆนะคะ